สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ วันนี้ครับอยู่กับเหลียวบุรีรัมย์ครับผม กับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี อี สองหนึ่งห้า ซี ครับผม กับงานโคกหนองนาครับ โคกหนองนา สามไร่ครับผม พิกัดที่บ้านโคกสูง ตำบลศรีภูมิอำเภอ กระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับ กับการลงบ่อที่สองของพวกเราแล้วครับ เริ่มลงทำการบ่อที่สองครับ กับโคกหนองนาโมเดลแปลงนี้ครับผม โอ้โหเนี่ย ของแท้แน่นอนครับ บ่อนี้ก็เล็กชาที่ย่อยดีนะครับ แต่ดันมีคลองไส้ไก่อยู่ด้านข้างอีกครับ แล้วจะเอาดินไปทิ้งตรงไหนครับนี่ฮะ ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน ก็ต้องมาดูกันครับว่าเหลียวบุรีรัมย์ของเราจะทำยังไงครับ เพราะว่าโคกหนองนาแปลงนี้สามไร่เป๊ะครับ แล้วก็เรื่องของมวลดินก็มหาศาล ความลึกที่เจ็ดเมตรครับ ก็มองยังไม่ออกเลยครับว่า จะเจาะคลองไส้ไก่ได้หรือเปล่าครับ ต้อง ขุดไปดูก่อนนะครับ ว่าเราโยนดินขึ้นไปก่อนว่าจะมีที่ทิ้งดินหรือเปล่าครับผมเนาะ ก็ต้องดูนะครับ อ่า พวกเรามีที่โยนดินก็จะโยนครับอ่าไม่มีถ้าสูงเกินไปก็ไม่ได้ประโยชน์ให้กับชุมชนครับนะฮะก็ต้องดูครับว่า ดินมันจะไปอยู่ตรงไหนกันเนาะ ดูก่อนครับไม่ว่ากันกันตรงนี้เนาะ เจ้าของแปลงว่ามีที่ทำของไก่เราก็จะโยนดูก่อน ถ้ามีเราก็ทำครับไม่มีก็ไม่มีที่เจาะเนาะ ว่าตามได้แหละครับ ว่าตามหน้างานนะครับว่าพวกเราจะ ทำได้กี่คิว เพราะว่า เรื่องของสถานที่นะครับที่จำกัด ในการทำงานของพวกเราเนาะ เอาตรงไปตรงมาแล้วครับทำงานกันแบบ ชัดเจนเนาะทำงานกันแบบ ตรงๆครับ ปัญหาก็เกิดขึ้นเรื่องของนี่นะฮะสถานที่หรือที่กองดินครับที่เคลียริ่งดินครับ เฉพาะแต่ว่านี่ให้ดูตรงนี้ครับผม อันนี้เป็นบ่อที่หนึ่งครับไม่มีแม้กระทั่ง ที่โยนดินครับขนาดมีขนาบด้วยไม่มีคลองไส้ไก่ขนาบข้างซ้ายข้างขวานะครับ ยังไม่มีที่จะโยนดินเลยครับผม แล้วบ่อนี้ฮะแล้วบ่อที่สองนี่ฮะ บ่อนี้เป็นบ่อใหญ่ ก็ไม่ต่างกันเท่าไหร่ครับนะฮะ เราจะใช้ที่ตรงไหนโยนดินกันครับก็ต้องมาดูกันครับว่าว่าจะ เอาดินไปทิ้งตรงไหนกันเนาะ ต้องมาดูกันแหละครับว่าเลี้ยวบุรีรัมย์ จะจัดการบริหารบ่อนี้ เป็นยังไงครับ บ่อนี้ครับเจอดินกรวดตั้งแต่นี่ฮะความลึกแค่ห้าสิบเซนนี่เจอดินกรวดแล้วครับ เจอเร็วมากครับ นี่ครับพื้นที่ตรงนี้ ผมก็ยังงงครับดินกรวดเร็วมากเลยครับเนาะดินที่เป็นดินอ่า เหนียวครับเหนียวกรวดครับไม่ไม่เหนียวร่วนครับมีเหนียวกรวดเลยครับตรงนี้ เหนียวที่เป็นกรวดครับ นี่ฮะ บ่อมันชิดกับคลองไส้ไก่ครับไม่รู้จะโยนดินตรงไหนครับเนาะขนาดตรงนี้ไม่มีฝั่งบ่อที่หนึ่งไม่มีอ่าคลองไส้ไก่ยังไม่มีที่จะโยนดินเลยครับ นะ นี่ครับชั้นแรกของบ่อที่สองครับวันนี้ ไม่รู้ว่าจะจบหรือเปล่าครับชั้นบนเนาะ ต้องมาดูกันครับว่าพวกเราจะทำ จบหรือเปล่าเนาะ อืม ดินเหนียวมากๆเลยครับ มาดูกันใกล้ๆครับผมดูดิฮะ เจอดินกรวดครับผมดูฮะ สภาพดินเป็นดินกรวดครับผมด้านล่างนะครับแค่ความลึกแค่หนึ่งเมตรเองครับเจอดินกรวดซะแล้วครับ <laughs> ทีมงานพวกเราครับผม งานนี้ไม่หมูครับเจองานกระดูกซะแล้วครับผมเนาะงานหนักเลยฮะผม นี่ฮะให้มาดูนะนี่เดี๋ยวผมจะขึ้นภูเขาภูเขาดินให้ดูว่า ดูสภาพครับเนาะ ของพื้นที่พวกเรา นี่ฮะ พื้นที่สามไร่เป๊ะครับ แต่ว่าการว่าสามไร่เป๊ะนี่ มันไม่มีคลองไส้ไก่ฮะ นี่ฮะ ตรงนี้ครับ ยังไม่ได้เคลียร์ริ่งเลยครับ นี่ครับผมเนาะ ดูบ่อทีหนึ่งครับที่สำเร็จรุ่ล่วงไปแล้วครับ อลังการงานสร้างครับผม ไม่มีแท้แม้กระทั่งที่จะโยนดินครับตรงนู้นจะกองเป็นภูเขาไว้เลยครับผมเนาะ นี่ฮะ โอ้โหครับ ดินกรวดครับผม นี่ถ้าเป็น รถเก่ารถที่ไม่มีแรงนี่ครับโอ้จบเลยครับงานนี้เนาะ ขุดยากครับขุดได้แล้วครับแต่ยากหน่อยครับหากินลำบากหน่อย นี่ นัดเป็นเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี รถที่ทรงพลังครับรถที่มีพละกำลังการขุดที่ อ่าดีครับขุดเจาะดีไม่โหลด ยังลำบากขนาดนี้เลยครับ ยังยากขนาดนี้เลย แต่เจอรถที่มีอายุมากๆกว่านี้ครับผมทำงานยากแน่นอนครับเนาะ กับการทำคางโคกน้องนานี่ ถือว่ายากพอสมควรครับผม อืม วันนี้จะจบชั้นบนหรือเปล่าครับของบ่อที่สองครับ บ่อก็ไม่ใช่น้อยครับบ่อใหญ่พอสมควรครับบ่อนี้ก็ สูสีกับบ่อที่หนึ่งเลยครับ แต่เรื่องของรูปร่างนี่มันจะไม่เท่ากันครับรูปร่างก็จะ เบี้ยวซ้ายเบี้ยวขวาหน่อยครับอย่างนั้นนะฮะแต่ว่าบ่อที่เราขุดมา บ่อที่หนึ่งนะครับเป็นบ่อใหญ่ เกือบทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้าครับมวลดินมหาศาลครับผมเนาะ วันนี้กับการทำงานวันที่สี่ของเราครับผมกับเจ้า เอ็กซ์ ซี เอ็ม จี เอ็กซ์ อี สองหนึ่งห้า ซี ครับ วันที่สี่ของการลงงานครับผม กับแปลงของคุณพี่ณัฐวุฒิอิ่มสำราญครับ บ้านโคกสูงครับผม ตำบลศรีภูมิ อำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์ครับผม โอ้โห พวกเรามาแล้วก็อยากจะ ถ่ายคลิปเยอะๆครับเนาะเพื่อจะให้เพื่อนๆที่ อยากชม การขุดลอกโคกหนองนาครับได้เห็นครับเพื่อ คนขับรุ่นใหม่ที่ยังไม่เคยสัมผัสโคกหนองนาของพัฒนาชุมชนจะได้รู้ครับว่าการทำงานโคกหนองนาพัฒนาชุมชนนี้ยากง่ายเพียงใดครับเนาะ นะฮะเพราะว่ารูปทรงของโคกหนองนารูปแบบของ งานหลวงมันจะทำลำบากครับมันจะไม่เหมือนโคกหนองนาที่พวกเราออกแบบกันเอง อ่ารูปออกแบบ เรื่องของงานเอกชนจะไม่ออกแบบอย่างนี้เนาะ ไม่ใช้ อ่าแบบนี้ครับเพราะว่าเขาเราทำตามแคตตาล็อกครับ แคตตาล็อกก็หมายถึงว่าเขาออกแบบมาจากนี่ฮะ จาก มหาวิทยาลัยครับหรือนายช่างที่ออกแบบมาแล้วก็ช่างของอบตหรือช่างที่ออกแบบตามก็คือเอามาแปะครับ มันก็เลยต้องทำตามรูปทรงของเขาครับมันเลยไม่ง่ายครับผมมันเลยทำยากหน่อยเนาะ เนี่ยแต่ถ้าเป็นงานเอกชนครับเราออกแบบไม่ได้ออกแบบแบบนี้ ความจุเรื่องของ รูปแบบบ่อก็จะขุดง่ายกว่านี้เยอะครับเนาะในเรื่องของตะพักของเบอร์ก็ไม่ต้องแม่นอะไรขนาดนั้นครับเนาะ แต่นี่ครับไม่ครับผมเนาะงานโคกหนองนาของ พัฒนาชุมชนนี้ต้องเป๊ะมากๆครับแล้วก็ทำผิดแบบโดนหักตังค์นะครับผมเนาะ ไม่สามารถที่จะไปขุดอย่างอื่นหรือไม่ต้องขุดที่ขยายขุดตรงนี้ไม่ได้ไปขุดเพิ่มให้เขาได้ถ้าเป็นงานเป็นงานของเอกชนครับ ขุดตรงนี้ไม่ลงขุดเจาะไม่ลงแล้วไปเปิดบ่อใหม่ได้ครับขุดเพิ่มเติมให้ได้มวลดินใกล้เคียงก็คือว่าจบครับแต่ โคกหนองนาโมเดลของพัฒนาชุมชนนี้ใหม่ครับเนาะ ถ้าผิดแบบก็โดนหักตังค์อย่างเดียวครับ ผิดแบบก็โดนหักเงินผิดแบบก็ มีปัญหาแน่นอนเรื่องการตรวจรับครับนี่ฮะ เรียกว่างาน โคกหนองนา ของหลวง ก็จะยากประมาณนี้ครับผมเนาะยากยากประมาณนี้ฮะ ก็มีข้อดีข้อเสียในการทำงานทั้งนั้นเลยครับเนาะ แต่งานหลวงนี่ก็ถือว่าไม่ต้องกลัวเรื่องเงินครับ ไม่ต้องกลัวเรื่องช้าครับไม่ใช่นะไม่ใช่กลัวเรื่องนี้ ไม่ต้องกลัวเรื่องว่าจะได้เงินเร็วครับได้ช้าแน่นอนครับเนาะเพราะว่าการเบิกจ่ายต้องใช้คนตรวจสอบใช้คนหลายๆอย่างครับเนี่ยให้เจ้าหน้าที่หลายๆภาคส่วนมาทำงานร่วมกันก็เลยทำให้ งานยากขึ้น เนาะ กว่าจะเบิกเงินได้แต่ละแปลงนะครับโอ้โห ไม่ธรรมดาครับ แทบกระอักเลือดครับผม นี่ฮะ วันนี้ ก็ยังอยู่ที่โคกหนองนาโมเดลสามไร่ครับ อยู่กับทีมงานของพวกเรา control โดยเหลียวบุรีรัมย์ครับผม อืม ดินเหนียวตั้งแต่เจาะแล้วครับด้านล่างเราก็เป็นดินกรวดครับผม วันนี้ก็ยังอยู่ในช่วงของพายุ depression ครับ ก็มีลมเย็นๆมั่ง อ่าแดดมั่งเนาะ แล้วก็มีเมฆบัง ก้อนเมฆมาบัง อ่า พระอาทิตย์มั่งครับ พอที่จะนั่งด้านโล่งแจ้งได้ครับเนาะ ก็ขุดแข่งกับพายุแล้วครับ นะ บ่ออย่างนี้ครับ ดินอย่างนี้ครับถ้าเจอฝนนี่ไม่ต้องทำงานครับติดปุ้งกีครับผมเนาะ ขนาดฝนตกเล็กน้อยยังติดเลยครับนี่ฮะ ขนาดไม่ติดก็ยังติดยังไม่ตกตกก็ยังติดครับ อ่า มาดูกันครับวันนี้ว่าเหลียวจะจบไหมครับชั้นบนของบ่อ ที่สองครับ น้องทำงานไม่ได้หยุดหรอกครับ แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับเพราะงานมัน ยากพอสมควรแล้วเรื่องของการเรื่องของสภาพดินครับที่ทำให้งานเราช้าหรืองานเราไม่ออกก็คือเรื่องของสภาพดินครับ ถ้าเจอดินร่วนปนทรายนะครับตักจู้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 เลยฮะเนาะโจกลงไปโยนเอาโยนเอาครับแต่ว่านี่ฮะต้องมาดูเรื่องดินเหนียวเนาะกว่าจะขุดเจาะลงไปนะครับดูฮะดูฮะดูฮะนี่ฮะกว่าจะดึงดึงดึงกว่าจะลงกว่าจะลงฮะดูเออนี่ฮะถ้าเป็นดินร่วนปนทรายเลยมาแล้วไปแล้ว ง่ายกว่าครึ่งต่อครึ่งนะครับผม นี่ฮะเรื่องของการทำงานก็ใช่ว่า จะอยู่ที่ฝีมืออย่างเดียวมันต้องอยู่ที่สภาพดินด้วยครับอยู่ที่หน้างานด้วยว่า สภาพดินตรงนั้นเป็นยังไงสภาพดินเป็นยังไงเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันแล้วก็เข้ามาแล้วก็ให้กำลังใจพวกเราครับ เสี่ยสุรัตน์รถขุดบุรีรัมย์ครับ กับโคกหนองนาโมเดลวันนี้ เริ่มลงบ่อที่สองครับวันที่สี่แล้วครับผม จริงๆแล้วถ้าแปลงง่ายๆวันนี้น่าจะเป็นวันจบของพวกเรา หรือว่าพรุ่งนี้การปิดงานคือวันจบครับแต่นี้น่าจะไม่ใช่ครับน่าจะแตะที่ ห้าวันถึงหกวันเช่นด้วยซ้ำครับ กับโคกหนองนาแปลงนี้ครับผมเนาะก็ติดตามพวกเราครับเนาะให้กำลังใจพวกเราเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกด subscribe ให้กำลังใจพวกเราครับ กับช่อง YouTube ของเราครับจะได้มีกำลังใจทำ YouTube ไปทุกๆวันครับเนาะ ยังไงก็ขอกำลังใจจากเพื่อนๆ เอฟ ซี พวกเราครับสวัสดีครับ